อ๋อใหญ่ต้นก็ได้วะ
เอาอันนี้สวนนี่ล่ะ
เอาขยายต้น
โอ้นี่นอนถอยใหญ่ต้นบ่ตาย
ครับรับชมกันต่อครับ
อันนี้พันธุ์ของเพิ่นชื่อว่าอัมเอสดาฮาน
อันนี้เป็นแต่เสียบเนาะ
เสียบบ่นี่มา
มันเป็นเหลือง
นี่เอาเนี่ยมันย้ำยางนี่มีสุพงว่ะ
อันนี้ก็บ่ทันได้
เปิด
อันนี้เอาโพด
ต้นนี้ดกขนาด
อันนี้เอาโพดมาโพดเนี่ย
อันนี้แหย่กันอยู่ อันนี้แหย่กันอยู่นี่
ว่าอันนี้เอาโพดโพดเนี่ยผมว่า เออ มันสั่งอยู่ได้เดี๋ยวมัน
ยังว่า
บ่หนักได้
มันหนักมันแข็งแรงค่ะ
โอ้
การเพิ่นแข็งแรง
โอ้
แข็งแรงแข็งแรง
ว่ามันมีอ้อมต้นย่อยๆย้ำยางเนี่ยหุ่นมันเบิ่นนี่โอ้ ยังใหญ่ไม่ยืน เนาะแบกน้ำหนัก100 โลนะ
เปิด
ต้นนี้ก็หลายหลายหลายโลเกือบร้อยถึงมั้ง
ทางพุ่นก็สิเป็นสวนเมลอนสองสวนเมลอนเขามีสองโดมสองสวน
ค่ะมีสองเฮาอยู่ห่างค่ะสองโดมอยู่หั่นล่ะ
คักคักคัก คุณต้นนี้ปีนี้แสดงว่าปีนี้หลายกว่าสุหลายกว่าอยู่แล้วก็ปีกายนี่อยู่
ดก ปีนี้สิดกดกก็ปีกาย
เท่า
ปีกายนี่หลวงพี่มา
แม่
ที่มาเบิ่งเท่าที่ออกมาเบิ่งน่ะ
บ่ทัน หลวงพี่มาบ่ทัน หามาสู่ปีแต่ว่าหาง มันเปิดสวนแล้วเขาตั้งเทียเขาก็ตัด คือแม่ค้ามาเอาเขาตัดเบิดเลยสิจังสีแดงเขาเปิดไว้นู่น เพิ่นก็สิมาเอาเลยว่าปีนี้จักสิเป็นจังไดบ่
อ๋อ แม่น
เศรษฐกิจ
ดีคือเก่าหั่นล่ะครับ บ่เกี่ยวกันดอกบ้านเฮาดีเบิดบ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกัน
นี่ครับต้นนี้ก็ แดงเต็มต้นเลยครับนี่ แดงเต็มต้นเลยครับพาด มาเด้อครับมาเด้อมาเที่ยวครับสวนอินทผลัมสวนสุขใจครับ นี่ครับอันซุ่มดม <laughs> เมลอนนะครับทางในเนี่ยต้นเมลอนครับ กันซ้อน <coughs> มันภูมินี่ครับนี่ ต้นหน่วยยังไงครับ สุดยอดเลยครับ โอ้ แม่นเบิดได้ครับพุ่นพูนสุดลูกหูลูกตาครับพี่น้อง หลายคักอีหลีครับ เปิดเอา700-800เป็นพันต้นหมดเลยครับพี่น้องสวนเบิ่น เดี๋ยวเบิ่งสวนเมลอนกันบัดนี้ สวนเมลอน
ไปเลยค่ะไปเบิ่งเอา บ่ขอน้ำมันฮ้อน
โอ้มันก็เป็นตะหอนอยู่ดอกเนาะ
ย่างอ้อมย่างเบิ่ง้
โอ หุ่นเมลอน
ย่างเบิ่งเลย
บ้านไอ้สุกตัวนี้
บ่ค่ะบ่ทันได้มือ
อ๋อกำลังเป็นหน่วยอยู่
สงสัยพร้อ มกับอัน
นะครับ
กับอินทผลัมล่ะ
สวนเมลอนเป็นหน่วยป้าปีนี้เป็นหน่วยดีเนาะ ครับหน่วยมันน่ะ
เพิ่นบ่ได้มือได้เวลา
อย่างหลายเลยครับ สวนเมลอน อย่างสมเมืองสวนเมลอนครับ ผู้ใดสนใจมาได้ครับนี่ สวนเมลอนอินทผลัม บ้านโนนตะเคอ โอ้เฮ็ดดีมากเลยเพิ่นครับ เพิ่นปลูกอย่างดีครับ หลายแฮง ป๊าด หน่วยมีแต่หน่วยงามๆ ครับ ออกไปทางนอกก่อนครับ ฮ้อนโพด เดี๋ยวออกมาทางพี้ครับบัดนี้ สะออนแต่อินทผลัมนี่แหล้ว คักอีหลีเด้อ ผู้ใดสนใจมาเด้อครับ ช่วงนี้ก็เพิ่นบ่ทันได้เปิดสวนหรอกครับ แต่ว่าก็มาเที่ยวได้ครับ เพราะว่ามันเริ่มสุกแน่แล้ว ห่อไว้นี่แม่นเบิดเด้อครับนี่ อินทผลัม นี่เบิ่งขนาดบักอัน นี่ครับ อิหยังอะ จำชื่อบ่ได้ <laughs> ต้นพันธุ์ก็มีเด้ครับ นี่ต้นพันธุ์มันน่ะ มาซื้อเอาไปปลูกก็ได้ครับ อยู่สวนสุขใจอินทผลัม ต้นนี้ฝาด บ่ทันได้สุกครับนี่
อันนี้ก็ราคาเดียวกัน เอาอันนั้นถวายท่านนั้นไปเด้อ จ้า พันธุ์ใหม่น่ะ พันธุ์ใหม่เพิ่งมีปี
นี้ปีแรก เอา อันนั้นเอามาลองของแรกเอา
โอ้ย คัก คักอีหลี
ของมันสิ ใบมันสิบังลูก มันยังน้อยอยู่น่ะ
เอาอันนี้กล่องหนึ่งแล้วก็เอาบักขามป้อมแช่อิ่มให้
ป้อมแช่อิ่มอยู่ในบ้านตัวนั้นไว้ อยู่ใน
โอ้ งามงาม ครับ คักอีหลีครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งต้นพันธุ์ก่อนครับ เพิ่นขายต้นละเท่าใดก็บ่ทันได้ฮู้ครับนี่ เดี๋ยว โอ้ เอาไปปลูกได้เลยครับนี่ ต้นพันธุ์ พร้อมปลูก อินทผลัม ต้นพันธุ์อินทผลัมครับพี่น้อง หลายคัก เทิงต้นใหญ่ต้นน้อย โอ้ หมู่นี่ เอาหมู่ใหญ่ๆ นี่แล้วไปปลูก เขาสิได้เป็นหน่วยไวเนาะ
นี่ 2 ปีครับ เป็นหน่วย
2 ปี ต้นละจักหมื่นล่ะนะ
ต้นละ 5,000 หรอวะ
ต้นละ 5,000 โอ้ หมู่ต้นใหญ่ต้นละ 5,000 ครับ นี่ครับ
หน่อมันเป็นหน่อ
หน่อมัน
หน่อมันนี่แหละ
โอ้ สุดยอดเลย 5,000 บาทครับนี่ ต้นใหญ่ๆ นี่
พอรถนั่งรถ
นี่ครับ อยู่สวนนี่แหละครับนี่ ผู้ใดสนใจก็มาเด้อครับ บ้านโนนตะค้อครับ อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มีประมาณ 1,000 ต้นครับ มีหลายสายพันธุ์อยู่ครับ แต่แนวเดียวครับนี่พี่น้อง เปิด คักหลายครับ นี่ครับสวน แม่นเบิดเลย ติดใจนี่นะ โคไนซี่นะครับพี่น้อง สีแดง คืองามแต่ตัวเนี้ย นี่มึงนี่ นี่ครับ เบิ่งต้นนี้ครับ สุกแดงเต็มต้นเลย โอ้ เบิ่งแต่ละพวง หนักหลายโลอยู่ครับนี่ หลายบาทอยู่ แถวนี้แม่นเบิดเด้อครับนี่ สีแดงนี่ พันธุ์สีแดงครับนี่ แม่นเบิดเลยครับนี่ นี่เพิ่นห่อไว้อยู่ครับ ทางพี้ก็แม่น นี่ก็ห่อไว้ บ่ทันได้สุก กำลังเริ่มสุกแล้วครับ นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ผู้ใดสนใจก็มาครับ บ้านโนนตะค้อครับ สวนสุขใจอินทผลัม มาเที่ยวมาหาซื้อไปกินครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ